สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่เป็นเดือนแห่งความรักคือเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภนะคะ <coughs> ท่านที่เกิดในราศีพฤษภในที่นี้หมายถึง ท่านเกิดระหว่าง วันที่ 16 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ แม่หมออิงจากไพ่อยู่2ชุดนะคะ คือ อิงจากไพ่ทาโรต์นี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เรือนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดู ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งหนึ่งที่ว่าโดดเด่นแต่มันเป็นโดดเด่นในสิ่งที่เป็นลบ นั่นก็คือ มันจะมีปัญหาทำให้ท่านนี้ตึงเครียด และเรื่องที่ทำให้ท่านตึงเครียดนั้นก็จะมีอยู่แค่เรื่องเดียว คือท่านจะมีปัญหา เป็นทุกข์ตึงเครียดกับบริวารโดยเฉพาะ บริวารเกี่ยวกับความรัก โดยเฉพาะความรักกับคนโสดนั่นแหละนะคะ สำหรับคนมีคู่ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหานะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องการงานก่อน ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ด้านหน้าที่การงานนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงาน บริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หรือทำธุรกิจส่วนตัว ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค งานนี้ยังสร้าง ขั้นตำแหน่งให้กับท่านได้ดีด้วยหากท่านต้องการ หากท่านใดต้องการที่อยากจะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าต้องการอยากจะโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ในช่วงเดือนนี้ท่านก็สามารถที่จะกระทำได้และประสบความสำเร็จ นะคะ หากท่านไม่อยากจะอยู่ที่เดิมอยากจะไปอยู่ที่อื่น ท่านก็ประสบความสำเร็จหรืออยู่ที่เดิมก็ประสบความสำเร็จ เอาเป็นว่าดวงการงานของท่านที่เกิดราศีพฤษภนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านนี้จะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพโฉลกกับท่านไปหมดเลยจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมายทำให้ท่านนี้ ได้เป็นปลื้ม เป็นช่วงจังหวะที่ ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทอง ในงานที่จะได้สร้างเงินให้กับท่านได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านตั้งใจมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรเอาไว้เป็นช่วงโอกาสดีนาทีทองที่ท่านจะได้กอบโกยเงินจากการงานและ จะได้เป็นสุขใจในงานที่ดีขึ้น นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงินแล้ว ดวงชะตาของท่านนี้หนุนนำท่านมากมายเลย อาจจะเป็นเพราะบุญกุศลหรืออาจจะเป็นเพราะช่วงโชคชะตาวาสนาของท่านมันมา เดินมาสู่จุดที่ดีที่มีโชคชะตาวาสนาที่ดี ดีเรื่องการงานแล้ว ท่านก็ยังดีเรื่องการเงินอีก การเงินนี่ดีเยี่ยมเลยนะคะ บางท่านประสบความสำเร็จในการงานอยู่แค่นี้ แต่ถ้าว่าการเงินของท่านนี้มันมีมากมายมันพุ่งขึ้นเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนใหญ่โต มากมาย ร่ำรวยมหาศาลได้ อาจจะมาจากการงานหรือมาจากช่องทางอื่น และประกอบกันนั้น ฐานะการเงินของท่านมันก็ยังดียังมั่นคงดี ท่านมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมมากมายนะคะ ดังนั้นท่านก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน และในช่วงเดือนนี้ ท่านมีไอเดียใดคิดการใดเกี่ยวกับการพัฒนาการเงิน เพื่อจะสร้างเงิน ให้เป็นเงินสร้างเงินให้ได้กำไรมหาศาลในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ขอให้ท่านนี้ ลงมือกระทำเลย แล้วผลกำไรก็จะตามมามากมายมหาศาล ไม่มีอุปสรรคไม่มี สั่นคลอน เป็นช่วงจังหวะที่ดวง support ตัวท่าน support การงาน support การเงิน นะคะอาจจะด้วยบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างมา มันก็เลยมาหนุนนำให้ท่านนี้ได้เป็นโอกาสดีนาทีทอง เอาเป็นว่าเดือนนี้ ท่านคิดการใด ในเรื่องการงานในเรื่องการเงิน คิดแล้วลงมือทำได้เลย ท่านก็จะประสบความสำเร็จดีมาก บางท่านอยากจะซื้อขายอะไรก็คล่องตัวนะคะเป็นช่วงจังหวะทำมาค้าขึ้นนะอยากจะขายอะไรอยากจะเก็งกำไรในเรื่องอะไรหรือท่านเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นอะไรก็แล้วแต่ช่วงเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้กำไรจากการเล่นหุ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่านำกำไรมาจากเงินเงินสร้างเงินงานสร้างเงินเงินสร้างเงินมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เอาโอเคงานเงินดี ทีนี้มาดูความรัก สำหรับความรักแล้ว มันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้ว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ ถือว่ามันยังไม่แจ่มใสนะคะ บางคนก็มีคู่รักอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าว่า พอมาสู่เดือนแห่งความรักท่านก็ต้องการที่อยากจะ อบอุ่นต้องการอยากจะสวีทหวานกับคู่รักตัวเอง แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะว่า คู่รักของท่านนั้น กับท่าน มันอยู่กันคนละแห่งยังพัดภาคกันอยู่ บางคนก็อยู่จังหวัดโน้นบางคนก็อยู่ภาคนี้บางคนก็อยู่ภาคนั้น บางคนก็อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศนั้นเราอยู่ไทยเขาอยู่ ประเทศโน้นประเทศนั้นอะไรมันยังพัดภาคกันอยู่ ดังนั้นพอช่วงเดือนนี้หากคาดหวังอยากจะให้ความสุขสมหวังสวีทหวานกับคนรัก มันก็เป็นไปได้ยากด้วยเหตุจำเป็น หรือบางคู่ ที่เป็นโสดอยู่ ยังไม่มีใครมารักมาชอบ หรืออยู่บนคานทองอยู่ พอมาสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ ดวงมันก็ไม่ได้สนับสนุนท่านเลย ท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อน หากแม้ว่าช่วงนี้ มีใครมารักมาชอบท่านก็ตามแต่ ก็มันคล้ายๆเหมือนว่า ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือบางคนผ่านมา อาจจะมาให้ความหวังกับท่าน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ความหวังนั้นก็พังทลาย นะคะจะเป็นในรูปแบบนี้ สรุปแล้วก็คือ คนโสดยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ หรือเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ อันนี้มันจะตรงข้ามกับคนโสด ด้านความรักความผูกสัมพันธ์นี้ดีมากอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นมั่นคงดีมากๆเลยนะคะ ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันต่างก็ซื่อสัตย์ซึ่งกันต่างก็เห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกันมีความสวีทหวานกันมีความอบอุ่นทั้งด้านจิตใจและร่างกายมีความสวีทหวานกัน บางคู่ก็อาจจะ สวีทหวานกันโดยการ ไปท่องเที่ยวตรงนั้นบ้าง ท่องเที่ยวตรงนี้บ้าง หรือไปต่างประเทศบ้าง คือมีความสุขสันต์หรรษาไม่มีอุปสรรคปัญหาอันใด ทั้งภรรยาและสามีทั้งลูกเต้าก็มีความรักใคร่กลมเกลียวเหนียวแน่นกันดีมากๆนะคะเป็นปลื้มเป็นความปลื้มในครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้ว ถือว่าท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะช่วงนี้ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ก็ถือได้ว่างานดีเงินดีความรักก็ดีเฉพาะคนมีคู่และสุขภาพก็ดีนะคะ แต่ท่านที่ เป็นโสด ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารแห่งความรักมันจะเกิดขึ้นในช่วง วันที่20กว่ากุมภา20กุมภาเป็นต้นไปจนถึง ปลายเดือนกุมภานั่นแหละ มันจะว้าวุ่นมันจะวุ่นวายกับบุคคลบริวาร ที่มาข้องเกี่ยวกับความรักทำให้ท่านนี้ระทมทุกข์ นะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีๆเมื่อเรารู้ดวงเราจะเป็นอย่างนี้ เราก็ โชคดีที่แม่หมอมาบอกกล่าว ท่านก็จะได้มีวิธีการจัดสรร แก้ไขสถานการณ์ที่มันจะเกิด เป็นลบกับท่านนั้น ไม่ให้มันเกิดกับท่านได้นะคะ มันก็จะทำให้ท่านนี้ไม่เป็นทุกข์เลยก็ได้นะคะเพราะว่าท่านมาดูดวงกับแม่หมอท่านได้รู้สถานการณ์ล่วงหน้า ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขเพราะการมาดูดวงกับแม่หมอนี้มันเป็นการ รู้ทันดวง หากสิ่งไหนไม่ดีท่านก็รู้ทันสามารถแก้ไขได้ ถือว่าท่านที่เข้ามารับชมนี้โชคดีมาก หากท่านใดไม่ได้เข้ามารับชมถือว่า ท่านนี้ ยังไม่ได้แสงสว่างในการ ดำเนินวิถีชีวิต เพราะว่าท่านไม่รู้ว่า ดวงชะตาที่มันเป็นลบนั้นมันจะเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ ดังนั้นถ้าคาใดดวงชะตาของท่านมันเป็นลบ ท่านก็แก้ไขไม่ได้ทันท่วงที เพราะว่าท่านไม่ได้มาดูดวงกับแม่หมอนะคะท่านที่มาดูดวงนี่ถือว่าท่านโชคดีมากเลย ดังนั้นปัญหาใดๆเข้ามาก็แล้วแต่ท่านไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะท่านรู้ว่ามันจะเกิด ท่านก็จัดสรรแก้ไขให้มันได้ดีได้ลงตัวสุดท้ายแล้วท่านก็มีความสุข ไม่มีความระทมทุกข์นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และการดูเป็นภาพรวมนี้ก็แม่นยำฉมัง 80% ได้นะคะ และหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดูดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราแล้ว ก็จะยิ่งแม่นยำยิ่งนัก ขอให้ท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อมาดูแล้วแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านมารวมกันกับไพ่นี้ แล้วท่านก็สามารถที่จะ จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงโดยแต่เพียงผู้เดียว นั่นแหละจะเป็นความแม่นยำยิ่งนัก หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยท่านโทรมานะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ และแม่หมอให้ LINE ID ไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน และท่านพร้อมที่จะดูเมื่อไหร่ก็โทรมาว่าจะดูวันที่อะไรเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มาดูกัน ทางไลน์ โดยแม่หมอจะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็จะได้เห็นแม่หมอ แม่หมอก็จะเห็นท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะเห็นไพ่ แล้วท่านก็จะได้มีพลังจิตพิเศษ sixth sense อันแรงกล้าจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วความแม่นยำก็จะเกิดขึ้น แม่หมอคิดค่าครูเพียง 200 บาทนะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตานะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมนะคะ และก่อนจากไปแม่หมอก็จะขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ ได้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขตั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ บ๊ายบาย